อีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมครับก็กรณีของช่างซ่อมคอนโดนะครับ เพิ่งจะลงสมัครเรียนที่ช่างกลวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับย่านปทุมวันไปถูกประกบยิงเสียชีวิตนะฮะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาเองกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านญาติเนี่ยเชื่อนะครับว่าเป็นเรื่องของสถาบันคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองดูครับคุณผู้ชมครับ นี่นะฮะเมื่อวานนี้นะครับช่วงเวลาประมาณสัก2 ทุ่มครับตำรวจที่สน.ธรรมศาลานะครับได้มีการรับแจ้งแล้วครับไปพบชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตอยู่ภายในซอยบรมราชชนนี 78 แยก 4 นะครับเขตทวีวัฒนาโดยที่เกิดเหตุครับไปพบร่างของนายพงศกรหรือว่าเพียว เพียวอายุ 29 ปีนะครับ ขณะที่เพียวเองเนี่ยร่างเนี่ยนะฮะยังคร่อมรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดคว่ำอยู่นะครับเจ้าหน้าที่เองก็พยายามที่จะเอาตัวออกมาครับพยายามช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยเหลือสุดท้ายเพียวทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับเสียชีวิตครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งที่บริเวณกกหูด้านขวานะคุณผู้ชมครับไปพบรอยกระสุนถูกยิง1นัดทะลุกกหูด้านซ้าย ใกล้กันครับไปพบรถมอเตอร์ไซค์ Honda PCX สีดำครับทะเบียน 9 กไก่คควาย 5030 กรุงเทพมหานคร รถเดียวล้มคว่ำนะครับหมวกกันน็อกมีรอยรูกระสุน1รูเหมือนกันเนี่ยฮะคือยิงทะลุหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก
เนี่ยครับ โดยเมื่อคืนนี้นะครับนายชาคริตพุทธดำนะครับแกเป็นอาสาสมัครร่วมกตัญญูนะครับซึ่งรับแจ้งเหตุมาบอกว่าตนเองเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุไปพบพยานเนี่ยเป็นผู้หญิงเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเธอเองเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากท้ายซอยบรมราชชนนี 78 เพื่อจะออกไปถนนบรมราชชนนี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอไปถึงตรงจุดเกิดเหตุเห็นรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ Honda รุ่น PCX สีแดงขี่ตามมาประกบคู่กันมาแล้วรถมอเตอร์ไซค์ PCX สีดำของผู้ตายนะครับก็อยู่ข้างๆจากนั้นเนี่ยไอ้รถคันสีแดงเลี้ยวตามคันสีดำไป ไม่นานเธอบอกเธอได้ยินเสียงปืนดังขึ้น2นัด จากนั้นเนี่ยเธอเห็นนะว่ารถคันสีแดงขี่ออกมานะตีคู่กับรถของเธอคันเดียว แต่รถสีดำเนี่ยไม่ได้ออกมาแล้ว คือล้มอยู่ตรงนั้นแหละ
ค่ะ
เนี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นเธอบอกว่าไอ้รถสีแดงคันนี้นะแซงไปทางปากซอยซึ่งจังหวะที่ตีคู่กันมาเธอเห็นเลยว่าไอ้รถคันสีแดงเนี่ยมากัน2คนนะสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบใส่แจ็คเก็ตคลุมทับซึ่งเธอเองเนี่ยกลัวมากนะตอนนั้นเธอเลยขี่รถหนีครับลองฟังเสียงดูนะฮะ
คือเขา add เฟซผมมาครับ แล้วผมก็รับเฟซ
ค่ะ
พอรับเฟซน้องเขาก็ทักมาส่วนตัว
อืม
บอกว่า พี่หนูอยู่ในเหตุการณ์พอจะช่วยอะไรได้บ้างไหมผมก็ถามว่าตอนยิงเหรอเขาก็บอก ใช่ใช่ใช่ผมก็เลยโทรหาเลยน้องบอกอะครับ ก็คือขับมากัน พีเซ็กนำหน้ามาก่อนพีเซ็กของผู้เสียชีวิตอะครับคันสีดำ
ค่ะ
ค่ะ
นำหน้ามาก่อน แล้วคันสีแดงก็ขับตามมาที่น้องเห็น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เสียงปืนปั้งปั้งแต่น้องเลยซอยไปแล้ว
อืม
แล้วพีเซ็กสีแดงก็ขับออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายที่จะออกบรม
ค่ะแสดงว่าเข้ามาจากทางนี้ด้วยกันหมด
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
มาด้วยกันหมดเลย
แล้วตอนที่ขับมาเนี่ยมันมีแบบท่าทีแบบทะเลาะ วิวาทหรืออะไรไหม
น้องบอกไม่มีนะขับตามมาแบบนิ่งๆเลย
ครับ
เช้านี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุก็คือซอยบรมราชชนนี 78 แยก 4 ซอยนี้เป็นซอยตันบ้านของผู้เสียชีวิตเป็นบ้านหลังสุดท้ายห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 40-50 เมตรทีมข่าวโทรศัพท์ไปหาไรเดอร์ที่พบศพเป็นคนแรกก็คือไรเดอร์อายุ 15 ปี ก็บอกกับทีมข่าวบอกว่าไม่ได้รู้จักกับผู้เสียชีวิตแต่เมื่อคืนนี้ออกไปส่งออเดอร์ที่บริเวณดังกล่าวมีคนมาบอกว่าในซอยมีมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่แล้วมีคนล้มอยู่ด้วยก็เลยเข้าไปดูในที่เกิดเหตุแล้วก็โทรแจ้งทางกู้ภัย ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตคุณแม่วราพรวัย 56 ปีเปิดเผยกับทีมข่าวทั้งน้ำตาว่ากังวลใจกลัวว่าจะจับตัวคนร้ายไม่ได้เพราะในบริเวณที่เกิดเหตุหรือในซอยบ้านกล้องวงจรปิดจะเสียค่อนข้างเยอะสาเหตุเกิดจากอะไรแม่บอกว่าแม่ไม่ทราบ ปกติแล้วลูกชายจะทำงานเสร็จที่ย่านสาทรจะกลับบ้านทันทีแต่เมื่อวานนี้ช่วง 5 โมงแม่โทรศัพท์ไปหาลูกว่าเลิกงานหรือยังลูกบอกว่าเลิกงานแล้วกำลังจะกลับบ้านหลังจากวางสายไปพักใหญ่แม่เดินไปเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงดังคล้ายกับปืนดังขึ้น2 นัดตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงประทัดแม่เองไม่ได้ออกไปดูจนผ่านไปพักใหญ่สงสัยว่าทำไมลูกยังไม่ถึงบ้านสักทีก็โทรไปหาลูกอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าคนที่รับสายเป็นกู้ภัยแม่จึงรู้ว่าเกิดเหตุไม่ดีขึ้นกับลูกชาย ก่อนหน้านี้ลูกไม่เคยบอกว่ามีปัญหากับใครเวลาที่เพื่อนลูกชายมาที่บ้านก็ไม่เคยพูดถึงว่ามีคู่อริส่วนจะเป็นเรื่องระหว่างสถาบันไหมแม่บอกแม่ไม่แน่ใจแต่ลูกเพิ่งจะไปสมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยช่างกลแห่งหนึ่งย่านปทุมวันสมัครได้แค่1 เดือนปกติลูกเป็นคนไม่ค่อยสุงสิงกับใครก็จะอยู่แค่เฉพาะกับกลุ่มเพื่อน ก่อนหน้านี้ก็ไปทำงานอยู่บ้านแฟนเพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านได้เดือนหนึ่งเพราะว่าลูกเลิกกับแฟนก็มองว่าเหตุทั้งนี้ถือว่าอุกอาจมากอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้แม่เองตกใจและเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นอีกนิดเดียวลูกจะถึงบ้านแล้ว
ก็กลับบ้านเลย
หรือความปลอดภัย
กังวล กังวลคือกังวลความปลอดภัยไม่เท่าไหร่กังวลใจกลัวจับคนร้ายไม่ได้อะ
อืม
เอาแถวนี้กล้องมันปิดหมดนะ
อืม
กล้องมันเสียหมด
อืมจนถึงตอนนี้คุณแม่พอจะทราบสาเหตุแล้วหรือยังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดจากอะไร
ไม่ทราบสาเหตุเนี่ยเพราะธรรมดาเขาก็กลับทำงานเสร็จก็กลับบ้านเลย
อืม
เมื่อวานนี้เอะใจไงว่า ก่อน ตอน5 โมงก่อนงานเลิกอ่ะโทรไปหาเขาทีแล้ว ว่าเลิกยังเขาบอกเลิกแล้วกำลังจะกลับบ้าน
ค่ะ
แล้วสักพักนึงก็ยายก็ไปเข้าห้องน้ำเขาได้ยินเสียงปืนอ่ะ
อืม
เขาก็นึกว่าจุดประทัด เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่สักพักนึงเราก็เอะใจทำไมมันนานจัง จะถึงแล้วทำไมยังไม่มา ก็เลยโทรไปกู้ภัยเขารับ
พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราตกใจไหมคุณแม่อีกนิดเดียวจะถึงบ้านแล้วแท้ๆ
แน่ตกใจเนี่ยอีกนิดเดียวถ้าเลี้ยวเข้ามาเนี่ย นั่นแหละอุกอาจมากก็ถึงบอกอยากจับให้จับคนร้ายให้ได้อะ
ขณะที่ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไล ได้เปิดเผยหลังจากที่ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุบอกว่าเท่าที่ได้ข้อมูลมาตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งทั้งเรื่องชู้สาวสถาบันการศึกษางานประจำธุรกิจซื้อขายพระเครื่องก็แบ่งงานให้ชุดสืบสวนนครบาล7สืบสวนสน.ธรรมศาลาสืบสวนนครบาลเก็บข้อมูลเพื่อจะคลี่ทีละปมประเด็นแรกเรื่องของสถาบันการศึกษาท่านยอมรับว่าผู้ตายมีอายุมากแล้วเป็นคนวัยทำงานอายุ 29 ปีแต่ก็เคยเรียนสถาบันช่างมาก่อนแล้วเพิ่งจะกลับไปโรงเรียนใหม่ได้แค่1 เดือนแล้วก็มาเกิดเหตุขึ้นเรื่องชู้สาวผู้ตายเป็นคนหน้าตาดีเคยมีแฟนคบหากันหลายคนแล้วเพิ่งเลิกกับแฟนคนปัจจุบันไปก็ทำให้ยังไม่ตัดประเด็นนี้ทิ้งและที่คนร้ายจะมีการวางแผนติดตามสะกดรอยมาก่อนหรือเปล่าตรงนี้บอกว่าตำรวจขอทำงานอย่างละเอียดมีการตั้งสมมุติฐานว่าทำไมคนร้ายถึงเลือกก่อเหตุบริเวณทางเข้าบ้านของผู้ตายเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่เมตรจะถึงบ้านแล้วเป็นไปได้ไหมว่าจุดนี้เป็นซอยเปลี่ยวแล้วอาจจะมีการดักซุ่มรอก่อเหตุ
คือผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไม พอเขาเลี้ยวเข้าบ้านปุ๊บโดนยิงตรงนี้ ตรงทางเข้าบ้าน ถ้าระหว่างที่เขากลับขับมาจากที่ทำงานหรือขับกลับมาระหว่างทางเขาก็ยิงได้ถ้าตามมายิงนะ ทำไมจะต้องมายิงตรงนี้ มาดักรอไหมหรือว่าที่หน้าบ้านเป็นที่เปลี่ยว ก็ต้องหาให้หมดแหละครับยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งประเด็นหนึ่งไม่ทั้งเรื่องของชู้สาว เรื่องของ ที่ทำงาน เรื่องของสถาบันเรื่องของพระเครื่องด้วยสถาบันเนี่ยเขากลับมาเรียนใหม่นะเพิ่งเข้าเรียนหนังสือไปนะเพิ่งเรียนได้มาสักเดือนนะ
ขณะที่เพื่อนของผู้ตายก็เดินทางมาจุดเกิดเหตุแล้วก็ให้ข้อมูลกับทางชุดสืบนครบาลบอกว่ารู้จักกับผู้ตายนานหลายปีแล้วแต่ก็เลิกติดต่อกันมาได้ประมาณปีหนึ่งเพิ่งจะมารู้ว่าเพื่อนเสียชีวิตเมื่อคืนนี้แล้วก็บอกด้วยว่าผู้ตายเป็นคนนิสัยดีที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับใคร
อ้าวโอเค
น่าจะไปเรียนเหมือนต่อพวกอาวุธไปสมัครงานเพิ่มเติมอย่างเงี้ยพี่ ใช่เพราะเขาทำช่างอาคารอย่างเงี้ยถ้ามีวุฒิสูงมันก็ไต่ไปทำ
เรื่องผู้หญิงที่เขาเพิ่งเลิกกับแฟนเนี่ย
อ้าวโอเค